สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมแต่เสียงผมเปลี่ยนเป็นเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านเป็นหวัดนะครับท่านผู้ชมโดนจันได้กันนะครับท่านก็ไม่รู้จะทำผือดีแต่วันนี้นะครับท่านผู้ชมมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านทั้งเรื่องของควันหลงของศรรามเทพิทักษ์นะครับท่านผู้ชมก็ดูจะร้อนระอุอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมถ่านไฟยังไม่มอดเต็มทีครับท่านมีทั้งฝ่ายหนุนนะเนี่ยแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งล่ะจ๊ะไม่หนุนนะครับท่านผู้ชมก็ปรากฏว่าแบ่งเป็น2ทัวร์ครับท่านทัวร์หนึ่งละจ้าทัวร์ให้ทัวร์กำลังใจนะครับท่านอีกทัวร์หนึ่งละจ้าอีกทัวร์หนึ่งก็ทัวร์ลงแบบสนั่นลั่นทุ่งนะครับท่านผู้ชมยับเยินกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากเป็นดาราอยู่ดีๆนะเนี่ยอันนี้ผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตเอ้ยคอมเมนต์ชาวเน็ตนี่มันแปลกๆจังวะเป็นดาราอยู่ดีๆนะเนี่ยออกมายุ่งเรื่องการเมืองสุดท้ายมักจะจบไม่สวยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอีกคนนึงก็เข้ามาตอบโต้ครับท่านเนี่ยเป็นดาราที่ดีต้องอะไรว่าออกมาขอเอาทางการเมืองนะครับท่านผู้ชมบอกไปเลยนะเนี่ยให้โลกรู้ว่าเรามีความคิดอย่างไรอะไรประมาณนี้เอ้ย แต่ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมว่าผลที่จะออกมานี้จะตรงตามเป้าหรือเปล่านะครับท่านไอ้ดีหรือไม่ดีอะไรประมาณนี้เพราะอะไรจ้ะเนี่ยหลายภาคส่วนนะครับท่านหลังจากที่เคยมีม็อบนกหวีดกบปสนะเนี่ยอดีตดาราครับท่านผู้สมัครไม่ใช่ผู้สมัครนะเนี่ยผู้กำกับนะครับท่านผู้ชมหนังละครต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมตอนนั้นก็ออกมากันที่อย่างพึบพับกันเลยทีเดียวนะครับท่าน บ้างก็ทิ้งคนไข้มาไล่ แพ้ไม่ใช่นายกปูนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แต่นั้นทิ้งคนไข้นะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับหมอพรทิพย์นะเนี่ยมีคนถามผมมาเยอะเหลือเกินแล้วหมอก็พรทิพย์นั้นเนี่ยเขาจะต้องทิ้งอะไรไม่ต้องทิ้งอะไรนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเขาไม่น่าจะรักษาคนไข้ครับท่านแต่ว่าถ้าเกิดสมมติมีอะไรนะเนี่ยโอ้ยสู่ขิดไปนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะได้เจอกับหมอพรทิพย์หรือเปล่าในช่วงนั้นก็เป็นที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านแม้แต่ม้าอรนภานั้นเนี่ยออกมาก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมม้าอรนภาโผล่ให้กำลังใจม็อบนะครับท่านสู้ๆอย่าได้ถอยนะเนี่ยม็อบไล่นายกฝนตกเดี๋ยวก็หยุดนะเนี่ยพร้อมใส่เพลงต่างๆนานารักเธอประเทศไทยนะครับท่านผู้ชม เป็นอย่างไรต่อจ้าก็ได้มีชาวเน็ตเข้าไปแซะนะครับท่านบอกว่าเนี่ยมันจะต้องมีการใช้เงินจ้างหรือเปล่าสำหรับคนที่มาอะไรประมาณนี้มาอรนภาก็เดือดนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยไม่มีหรอกนะเนี่ยไม่มีการจ้างเพราะอะไรเจ้าเนี่ยเพราะฉันรวยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมบางส่วนก็บอกว่าเนี่ยได้โอกาสดีเลยเว้ยเฮ้ยในการที่จะต้องไปอุดหนุนห่อหมกเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมอีกบางคอมเมนต์ละจ้าก็บอกว่าไม่กล้าอุดหนุนห่อหมกแล้วนะเนี่ยเพราะอะไรเจ้าเนี่ยมันเป็นสินค้าของคนรวยนะครับท่านผู้ชมเขายังจนอยู่อะไรประมาณนี้ผมก็อยากจะไปซื้อห่อหมกสักทีนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ก็ร้านปิดไปถามร้านม้าอรนภาหรือเปล่าบอกไม่ใช่ว่าร้านหน้าปากซอยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรต่อครับท่านเดี๋ยวจะเอามาขยี้นะเนี่ยปมดาราที่ออกมาคอเอาทางการเมืองนะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนครับท่านก็รู้สึกว่าจบลงแบบที่สวยงามนะครับท่านผู้ชมแต่สวยงามแบบค่อนข้างที่จะ Dark side เล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้เว้ยเฮ้ยสลิมเดือดโผโวยดิ้นนะครับท่านผู้ชมอย่างกับดิ้นพลาดไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านโผโวยนะเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้เฮ้ยเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องนายกอิงนะครับท่านผู้ชมจะลงพื้นที่ครับท่านน่าจะเป็นศรีสะเกษนะเนี่ยครับท่านไปช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมที่จะมีการดวลปะทะปะฉะด่ากับพรรคอนุทินนะครับท่านผู้ชมหรือว่าภูมิใจไทยอะไรประมาณนี้เอ้าสลิมเดือดมันเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรนะเนี่ยโวยกกตหลังจากกกตโผแจงอุ๊งอิ๊งนะเนี่ยเฮ้ยสามารถช่วยหาเสียงได้ไม่ผิดครับท่านแม้ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกอะไรประมาณนี้ก็เสียงกรีดกาวนะครับท่านผู้ชมกรีดกราดอย่างสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวมันก็จะมีพวกชอบออกมาดิ้นอย่างเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมโอ้ยมากมายก่ายกองครับท่านวันก่อนก็ผ่านเข้าไปเจอนะเนี่ยหลังจากทักษิณทอล์กนะครับท่านเกิดอะไรขึ้นจ้าวีระธีรพัฒน์ก็ได้ถามถึงเรื่องดิวลับอย่างนั้นนะเนี่ยมีจริงหรือไม่มีจริงหรือไม่อย่างนี้โอ้ยให้ควายก็น่าจะรู้นะครับท่านผู้ชมว่ามันเป็นอย่างไรครับท่านและอันนี้ล่ะจ๊ะเฮ้ยทักษิณตอบไปประโยคสองประโยคนะครับท่านผู้ชมครับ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 งั้นผมไม่ถามแล้วดีกว่างั้นผมไม่ถามแล้วดีกว่าอะไรประมาณนี้ถามเรื่องอื่นแทนสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะอันนี้ประชากรทั้งหลายนะเนี่ยแห่ inbox เข้ามาถามผมอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากได้เห็นนายวีระธีรพัฒน์ครับท่านพิธีกรที่ทำการเอ้ยเป็นดำเนินรายการกับทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมได้ทำการไปอะไรวะเนี่ยออกรายการกับท่านผู้ชมครับผมสุดที่ใจหย่อนตอนนี้อากาศหนาวขึ้นเรื่อยๆไม่หย่อนอีกต่อไปแล้วครับท่าน มีการเหมือนกับว่าเอาเหตุการณ์ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมที่ตัวเขาเองเป็นพิธีกรนะครับท่านเอามาเหมือนกับว่านินทาบุคคลที่สามอะไรประมาณนี้คิกคักคุกคักคุกคิกคุกคิกคุกอะไรประมาณนี้หัวเราะอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมากมายเหลือเกินกันเลยทีเดียวเฮ้ยหลายคนก็บอกว่าเนี่ยอันนี้เป็นการดีนะเนี่ยมีอะไรก็ต้องเปิดให้ประชาชนรู้อีกด้านหนึ่งแหละจ้าถามว่าเนี่ยแม่มึงเอ้ยแก่จนป่านนี้กาลเทศะมึงไม่มีกันบ้างหรือนะครับท่านผู้ชมแก่จนจะลงแล้วนะเนี่ยเทพนมลงจำปาอาจจะต้องเข้ามาเป็นสปอนเซอร์สัมผัสใหม่แห่งการนอนหลับและฟื้นยินดีคืนเงินทุกกรณีผมก็อยากจะเดินไปอีกแล้วนะเนี่ยสันติไมตรีกันได้ไหมแต่สุดท้ายสักพักกูถอยก่อนดีกว่าเพราะอะไรจ๊ะเพราะว่าเจอคำถามชาวเน็ตคนหนึ่งพอดีนะเนี่ยน้องนัทถามมีอะไรจ้ะพี่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้น้องหนูจะทำอย่างไรจะพูดแบบวีระธีรพัฒน์ไหมนะเนี่ยที่ออกไปพูดในรายการอะไรวะเนี่ยที่มันจัดกับสุทธิชัยหยุ่นนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอันนี้ตัดคนอื่นไปก่อนนะครับท่านแต่ถ้าเกิดเป็นตัวผมนะเนี่ยผมจะไม่เอาเรื่องแบบนี้ไปพูดที่อื่นนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยมันดูไร้มารยาทต่ำซามสิ้นดีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ผมดูแล้วนะเนี่ยมันเหมือนกับว่าไร้เทศะไม่ใช่ใช่ไร้กาลเทศะเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่าน ผมไม่รู้ว่าอีไปผือต่อนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้สุดท้ายก็จบตรงตั้งปังตรงที่ไอ้พังคาที่กันเลยทีเดียวจบนะถามกันจริงทักษิณเป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยดิวลับทางการเมืองเจอดอกแรกก็กระแทกกลางกระบาลกันเลยทีเดียวครับท่าน ประมาณว่าอย่างไรเจ้าเนี่ยขอถามตรงๆนะเนี่ยวีระสงสัยเหลือเกินตอนที่ท่านกลับมาซึ่งก็คือทักษิณไม่มีดีลลับการเมืองและมันเป็นดีลแบบไหนทักษิณตอบกลับไปครับท่านแทบมุดลงเมนกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยบอกไม่มีครับผมกลับมาแล้วถึงเข้าสู่ระบบและไปกราบบังคมทูล ขอพระราชทานพระเมตตาแล้วก็ได้รับพระเมตตาเท่านั้นเองพิธีกรเป็นอย่างไรจ๊ะโอเคโอเคโอเคงั้นผมไม่ถามแล้วนะเนี่ยไปถามเรื่องอื่นผ่านตรงนี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีอีกหลายดอกครับท่านเป็นไปได้ไหมนะเนี่ยที่ทักษิณนะเนี่ยตัวท่านเองจะ กลับมาอยู่เบื้องหลังนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ทักษิณตอบกลับไปอีกแล้วครับท่านสถานโลกันกันเลยทีเดียวครับท่านอ๋อถ้าเกิดกลับไปอ่านในพระบรมราชโองการลดโทษนั้นเนี่ยที่เขียนว่า ท่านก็น่าจะรู้อยู่นะครับท่านผู้ชมผมก็ต้องน้อมนำใส่เกล้าครับท่านแล้วก็เอามาทำตามอะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อโอ้ยแล้วก็หลายคนนะครับท่านผู้ชมไอ้บางคนครับท่านไม่รู้ใช่ตัวผมไม่เคยสัมผัสหวีหรือเปล่านั้นเนี่ยได้ออกมาบอกหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอันนี้เติมเป็นประโยคคำถามพูดแบบนี้ใครๆก็พูดได้ก็ท่านผู้ชมครับพูดแบบนี้ใครๆก็พูดได้ไม่รู้ว่ามีตรงที่จริงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วทำไมก่อนหน้านี้ไม่ออกมาพูดล่ะจ๊ะมันต้องเก่งหลังเกมนะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดสมมติยังไม่ได้เห็นการกระทำแบบนี้ครับท่านร้อยวันพันปีนะครับท่านผู้ชมไม่ตบไม่ตีไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับท่านอาจจะตายไปอีก 3-4 หนนะครับท่านผู้ชมเอ๋ยยมบาลเอื้อมละอาครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ๊ะก็ไม่น่าจะพูดแบบนี้ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดพูดเสร็จแล้วล่ะแบบนี้ผมก็พูดได้อะไรประมาณนี้เหมือนกับว่าเราไปซื้อหวยหรือลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม ซื้อเลขอะไรมาสักเลขหนึ่งนะเนี่ยสมมุติว่าตองหนึ่งนะครับท่านเอ้ยแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะพอออกมาเป็น5 6 7ละจ๊ะแม่ว่าแล้วว่าต้องออกแบบนี้เฮ้ยแล้วทำไมถึงต้องว่าแล้วจ๊ะไอ้คำว่าว่าแล้วนะครับท่านผู้ชมมันจะต้องเกิดขึ้นเสมอครับท่านถ้าเกิดสมมติเกมจบแล้วนะครับท่านผู้ชมว่งงกับพวกนี้เหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยถ้าเกิดสมมติสุทธิชัยหยุ่นอะไรแบบประเภทนี้นะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ไม่ได้เกี่ยวกับใครนะเว้ยอันนี้มาโยงเรื่องสุทธิชัยหยุ่นสักเล็กน้อยถึงปานกลางถ้าเกิดสุทธิชัยหยุ่นนะเนี่ยตอนนั้นออกมาสงสัยใครเป็นคนเชิญทักษิณเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าสุดท้ายก็ออกมาแล้วว่ารัฐมนตรีคลังนะครับท่านผู้ชมเป็นคนเชิญเข้าไปครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ะเนี่ยเขามีสิทธิ์ไปในฐานะอะไรบ้านเมืองเราไม่มีกรอบกติกากันแล้วหรือทำไมเป็นแบบนี้โดยถ้าเกิดสมมติสุทธิชัยหยุ่นมันเก่งจริงนะครับท่านผู้ชมเขาคงเชิญตัวมันไปแล้วครับท่านแล้วทำไมไม่เชิญล่ะจ๊ะโอ้ย ขนาดบริหารเนชั่นหรือเปล่านะครับท่านไอ้นี่คนก็แห่โยงนั่นเนี่ยผมก็สะเทือนใจเหลือเกินบริหารไปบริหารมาเกิดอะไรขึ้นจ้าชิบหายแล้วครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ารู้สึกว่าโดนเทคโอเวอร์ไปครับท่านมาแล้วเว้ยเมื่อหลายปีก่อนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเหมือนกับโพสต์น้อยใจนะเนี่ย ไม่รู้ 2018 หรือเปล่าปี 2018 หรือเปล่านะเนี่ยคำว่าสุทธิชัยกับเนชั่นนะเนี่ยเอ้ยคงไม่จำเป็นอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ไม่รู้ออกมาพูดเหมือนกับตัดพ้อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นตัวผมนะเนี่ยโอ้ยทำแบบทักษิณนี้สุดสะใจกันเลยทีเดียวนะครับท่านสังเกตไหมนะเนี่ยสื่อหลายสื่อนะครับท่านผู้ชมทักษิณจะไม่ค่อยไปออกเท่าไหร่ครับท่านแต่ต้องการไปออกแต่เนชั่นนะครับท่านผู้ชมบางช่วงบางเวลาครับท่านก่อนที่จะมาออกช่อง9เมื่อไม่กี่วันก่อนนะเนี่ยคิดอย่างไรไม่รู้อ่ะเนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นตัวผมนะครับท่านผู้ชมสุทธิชัยหยุ่นมึงกวนส้นตีนกูมากใช่หรือไม่อันนี้เป็นความคิดนะครับท่านซึ่งไม่มีแบบนั้นนั่นเองจริงผมเป็นคนสุภาพมากได้เลยทีนี้สื่อเก่าของท่านใช่ไหมสุทธิชัยหยุ่นเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะไปออกนะครับท่านผู้ชมเปรียบประหนึ่งดุจได้เป็นการเหยียบหน้าเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่า <laughs> นี่ก็ไม่อาจแน่ใจโอ้ยก็อีลุงตุงนางสังขยาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมว่งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนอันนี้ครับท่านกกตแจงอิงช่วยหาเสียงไม่ผิดแม้ถูกปฏิบัติหน้าหยุดปฏิบัติหน้าที่สลิมกรีดการ์ดโวยวายลั่นกันเลยทีเดียวครับท่าน โอ้ยวันนี้รู้เรื่องเลยว่ะ รู้เรื่องว่าเสียงเปลี่ยนเลยนะครับท่านผู้ชม <coughs> ทำไม speed ไม่ได้เหมือนเดิมแล้ววะเนี่ยเอ้า speed ไม่ได้เหมือนเดิมวันนี้ลดแล้วกันนะครับท่านผู้ชมโดยก็เป็นที่ติดตามนะครับท่านว่านายกอิงจะโดนน็อกมืดจะโดนสอยหรือว่าจะได้ไปต่ออะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะมาเข้าเรื่องศรรามอีกสักเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็ดาราที่เคยเข้ามาในวงการวิจารณ์การเมืองนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายครับท่านรู้สึกว่าจบดีก็มีเยอะนะครับท่านผู้ชมจบไม่ค่อยสวยนี่ก็มีเยอะแต่ที่แน่ๆผมเห็นข่าวนี้แล้วผมรู้สึกโซโหนนิรันโทแล้วก็รู้สึกสมเพชเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านสำหรับใครจะเนี่ยฮุนเซนนะครับท่านผู้ชมเรื่องอะไรจะเนี่ยฮุนเซนครับท่านโผล่หัวกระบาลนั้นเนี่ยคุยโม้คุยโตคุยโวอวดนะครับท่านผู้ชมบอกเนี่ยรู้กันหรือไม่ถามกูยังไม่รู้เลยมึงบอกก่อนในเวนเรื่องอะไรเนี่ยสมัยทักษิณที่มีนโยบายเพื่อไทยคิดทักษิณทำอะไรประมาณนี้เอ้ยไม่ใช่ทักษิณคิดเพื่อไทยทำเกิดอะไรขึ้นจ้าเนี่ยเป็นเพราะว่าฮุนเซนมันเป็นคนอะไรวะเนี่ยสอนทักษิณนะครับท่านผู้ชมว้ายตายแล้วตายแล้วถ้าเกิดเทียบง่ายๆนะครับท่านผู้ชมผมจะไปสอนนะเนี่ยเจ้าของบริษัทเก้าครับท่านหรือว่าจะสอนอะไรวะเนี่ยเจ้าของตบทนะไม่ใช่ตบทปตทนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นจ้ามันมวยคนละเกรดนะครับท่านผู้ชมแบบผมนี่แม่งมวยวัดครับท่านอันนั้นก็แบบเฮฟวีเวทนะครับท่านผู้ชมเอ้ยเล่นบนเวทีโลกอะไรประมาณนี้ฮุนเซนครับท่านมาแล้วจ้านี่สื่อสลิมส่งเข้าประกวดนะเนี่ยแขนพ่อแล้วก็ลูกลุมหัวด่าถามถ้าเกิดไร้จริยธรรม ทำไมพึ่งตัวผมซึ่งก็น่าจะหมายถึงอะไรวะเนี่ยไอ้ฮุนเซนนะครับท่านผู้ชมทำไมถึงต้องพึ่งตัวมันมาตลอด19 ปีพร้อมเรียกผู้นำจริงหมายเลขผู้นำหมายเลขหนึ่งแล้วก็แฉนโยบายทักษิณคิดเพื่อไทยทำเนี่ยตัวมันเองเว้ยเฮ้ยซึ่งก็คือฮุนเซนนะครับท่านผู้ชมคุยโวคุยโตอวดครับท่านว่าตัวมันเองนี่เป็นคนคิดให้ แล้วก็เย้ยไม่อยากคุยกับคนที่มีประวัติอาชญากรรมอะไรประมาณนี้แล้วก็ไร้ประโยชน์ไว้ตายแล้วตายแล้วรู้สึกว่าอินเตอร์โพลนะครับท่านออกหมายแดงไปแล้วหรือเปล่านะเนี่ยในเรื่องอะไรจ้าเรื่องฮุนเซนนะครับท่านผู้ชมไอตัวนี้นี่ก็ถ้าเกิดสมมติมันดีจริงนะครับท่านผู้ชมเก่งแต่ถ้าเกิดไม่ได้เก่งแต่ปากสากตีหัวมือถือสากปากถือศีลอะไรประมาณนี้ประเทศบ้านเมืองมันล่ะจ๊ะคงเจริญแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้กูดูไปแม่มึงเอ้ยยิ่งกว่าสมัยไฮเลเซลัสซี่อีกนะครับท่านผู้ชมโอ้ยมันช่างอดสูเสียนี่กันอะไรนะครับท่านมีหน้าพูดมาได้นะเนี่ยโดยถ้าเกิดสมมติ ถ้าเกิดเทียบเป็นมวยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็มวยวัดครับท่านข้างถนนกันเลยทีเดียวแล้วก็ถ้าเกิดเปรียบกับทักษิณล่ะจ๊ะ อันนั้นบนสังเวียนระดับโลกนะครับท่านผู้ชมฮุนเซน มึงเทียบไม่ได้เลยฮุนเซนกูบอกตรงมึงเทียบไม่ได้แม้แต่ปลายเล็บตีนผมนะครับท่านผู้ชมมันก็ยังเทียบไม่ได้ครับท่านคุยโวนนะเนี่ยแฉนโยบายทักษิณคิดเพื่อไทยทำตัวมันเองเป็นคนคิดให้โอ้ยตายแล้วเอ้ยก็ช่างกับแม่ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านผมไม่อยากจะเอ้ยเฮ้ยผมสังเกตเห็นหลายๆสื่อนะครับท่านผู้ชมมันเข้าเหมือนกับการนั่นเนี่ยเตะหมูเข้าปากอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไอ้ฮุนเซนมันเตะครับท่านและไอ้นี่ล่ะจ้าแม่ก็อ้าอยู่นะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นจ้าลองงับทันทีนะครับท่านผู้ชมว่าหมูจะมาเข้าปากหรือเปล่าอะไรประมาณนี้กูก็ไม่หลงกลมึงเป็น ยังไงก็ไม่หลงกลไอ้เหี้ยนี้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมสำหรับฮุนเซนครับท่านก็ let it be ช่างกับแม่ไปก่อนครับท่านก็เป็นที่ทุเรศอับปีอย่างสิ้นดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เพื่อเคยทักษิณปฏิบัติการเดินหน้าแล้วฆ่ามันนะครับท่านสำหรับใครจ้าฮุนเซนนะครับท่านผู้ชมไม่ให้ฆ่าครับท่านและบางคนก็โอ้ยอันนี้ถ้าเกิดเรียกว่าโง่ธรรมดาไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแบบนี้ต้องไปกินหญ้าแทนควายแล้วครับท่านเรื่องประมาณไหนจ้าเนี่ยทักษิณนะเนี่ยเอาเงินหรือว่าเอาทองอะไรสักอย่างหนึ่งไปฝากไว้หรือเปล่าวะต้องเติมหรือไม่ไว้ก่อนนะเนี่ยที่เขมรจำนวนเท่าไหร่วะเยอะมากนะครับท่านผู้ชมหรือเอาเงินไปฝากในจำนวนที่เยอะมากเฮ้ยถ้าเกิดเป็นตัวผมนะครับท่านผู้ชมผมควรที่จะเลือกฝากเงินกับธนาคารครับท่านหรือว่าไปลงใน S&P 500นะครับท่านผู้ชมลงตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์อะไรก็ว่ากันไปซื้อบิตคอยน์นะครับท่านผู้ชมคริปโตอะไรพวกนี้ครับท่านซื้อทองเก็บก็ยังดีนะเนี่ยดีกว่าอะไรจ๊ะดีกว่าไปฝากอะไรที่มันไร้อนาคตนะครับท่านผู้ชมผมพยายามนึกก็ยังนึกไม่ออกนะครับท่านถ้าเกิดมีเงินนะเนี่ยเราควรจะเอาไปทำอย่างอื่นเอาไปลงทุนเอ้ยเอาไปฝากธนาคารก็ยังดีนะครับท่านผู้ชมแม้แม่งจะได้ดอกเบี้ยเล็กน้อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวแต่อย่างแรกที่ผมจะทำคือไม่เอาเงินไปฝากกับโจรนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ช่างกับแม่ไปก่อนอีกทีนะครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ศรรามเทพพิทักษ์ครับท่านหลังจากเนี่ยเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานซืนได้ทำการโพสต์เฟซบุ๊กเว้ยเฮ้ยผมในฐานะ10 ตีหรือว่า10 โทเอกว่าน่าจะ10 ตีนะเนี่ยศรรามเทพพิทักษ์ต่างๆนานาอะไรประมาณนี้ขอให้กำลังใจพี่น้องทหารกล้าที่โดนกับระเบิดแล้วก็ ขอบอกไว้ตรงนี้นะเนี่ยพี่ขอบอกไว้ว่าอย่าไปหวังอะไรวะ น้ำใจจากภาครัฐหรือว่าผู้นำอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะไม่มีแล้วก็มีการโยงนะครับท่านผู้ชมโยงว่าอะไรประมาณนี้ว่าเขาอยู่ตรงข้ามกับเรานะครับท่านผู้ชมโดยบางคนครับท่านผมก็ไปส่องคอมเมนต์นะเนี่ยเฮ้ยสะเทือนใจเหลือเกินรักกันไว้ได้ไหมรักกันไว้ได้ไหมอยากจะเดินไปบอกแบบนี้นะเนี่ยเขามาคอมเมนต์กันบ้างว่าอย่างไรบ้างจ้าทั้งใน Facebook ทั้งต่างๆนานาบอกว่าเนี่ยโอ้ตอนนี้เริ่มออกมาแล้วนะเนี่ยออกมาเพื่ออะไรจะหวังจะหาซีนหิวแสงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกละจ้า10 บาทอยากมีบทหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อยู่นิ่งๆเงียบๆก็ดีอยู่แล้วนะเนี่ยออกมาครับท่านเสลอปากอ้ากว้างโพสต์เฟซบุ๊กไปโพสต์เฟซบุ๊กมาสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าทัวร์ลงยับเยินนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ต้องยอมรับนะครับท่านผู้ชมเป็นทัวร์2แบบครับท่าน1ทัวร์กระหน่ำลั่นทุ่งโซลาร์เซลล์นะครับท่านผู้ชมซัดกลับบ้านไปซะนะเนี่ยอย่าเที่ยวโพสต์แบบนี้เว้ยเฮ้ย มันจะเสียมากกว่าได้อีกด้านหนึ่งล่ะจ้าสุดยอดมากศรรามเทพิทักษ์นั้นเนี่ยจะติดตามดูละครอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยได้เกิดย้อนกลับไปตอนเป็นเด็กว่าเฮ้ยจำได้เลยเว้ยเฮ้ยไม่รู้ว่าตอนผมป.1 กว่าๆหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นจ้าละครตีใหญ่นะครับท่านทางช่อง3นั้นเนี่ย จำได้ว่าเป็นวันพุธวันพฤหัสนะครับท่านผู้ชม สองทุ่มครึ่ง ครับท่านเกิดอะไรขึ้นจ้าตอนนั้นก็ยังดูอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่ายุคสมัยครับท่านจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะเนี่ยโดยที่บางคนอาจจะปรับตัวไม่ทันก็อาจเป็นได้นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าเป็นผืนดีครับท่านส่วนตอนนี้หมออ้ำอีราวัตเอามาลงทุกคนรู้หมดยกเว้นช่อพรรณิกาไอ้หลังจากธนาธรไปออกรายการนะครับท่านผู้ชมผ่าทางตันน่าจะเป็นช่องเนชั่นคุยกับคุณทักษิณล่าสุดเมื่อไหร่ครับพิธีกรถามธนาธรก็บอกอย่างที่ทุกคนรู้จุดๆที่ฮ่องกงครับเอ้าแล้วคุยอะไรกับคุณอนุทินล่าสุดเมื่อไหร่ครับธนาธรเมื่อเช้าครับโทรผิดนะครับท่านผู้ชมผ่าทางตันบายเนชั่นครับท่าน ว่ะเฮ้ยใช่ลืมไปเลยนี่ว่ะเฮ้ยแล้วช่อพรรณิกานั้นเนี่ยหลังจากนี้คำพูดจะมีน้ำหนักอีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหลังจากครั้งก่อนไปออกรายการสรยุทธ์เนี่ยคุณช่อทักษิณไม่ใช่ธนาธรมีการไปดิวลับอะไรไม่รับกับทักษิณหรือเปล่าที่ฮ่องกงสวัสดีค่ะไม่มีเลยนะคะดิฉันยืนยันตรงนี้ว่าไม่มีค่ะโอ้ยเสียงอุบาทเกินไปว่ะยืนยันอย่างหนักแน่นว่าไม่มีชัยธวัฒน์ตุลาธนละจ้าสิงหากันยามกราจะทนหรือเปล่าไม่รู้แต่ตุลาธนแน่นอนครับท่านไม่เคยมีนะเนี่ยดูรับอะไรประมาณนี้สุดท้ายธนาธรออกมาบอกประมาณไหนจ้าออกมาบอกว่าตอนนั้นนะเนี่ยเหมือนกับต๋อมชัยธวัฒน์ตุลาธนอดีตหัวหน้าก้าวไกลนะครับถ้าเหลืออนาคตใหม่แล้วแม่งมันเปลี่ยนพรรคอยู่โดนยุบบ่อยจำไม่ค่อยได้นะครับท่านบอกว่าเนี่ยไม่เคยมีการที่จะไปดิวนะครับท่านผู้ชมกับชินวัตรกับทักษิณนะครับท่านผู้ชมที่ฮ่องกงสุดท้ายเหมือนกับธนาธรออกมาบอกนะเนี่ยสาเหตุที่ตอนนั้นคุณต๋อมชัยธวัฒน์นะเนี่ยเหมือนกับมีอะไรบางอย่างเลยไม่ไปนะครับท่านผู้ชมเลยให้ผมนะเนี่ยไปแทนผมก็เลยรับอาสาไปแทนอะไรประมาณนี้ หรือไม่ต้องเติมไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมจะมือไรก็ไม่ได้ครับท่านต้องเติมไว้ก่อน ช่อพรรณิกาก็ครั้งก่อนก็ทีนึงแล้วนะครับท่านผู้ชมโดนครับท่านโอ้ยจี้นะครับท่านผู้ชมไปไม่ออกบอกไม่ถูกกันเลยทีเดียวหลายเรื่องหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมเรื่องล่าสุดอะไรต่อแล้ววันนี้โอ้ยมันเยอะมากเลยนะครับท่านอย่างนั้นอย่างนี้ตอนนี้ช่อพรรณิกาเดือดนะครับท่านผู้ชมประกาศลั่นไว้เคยเลือกตั้งรอบหน้านั้นเนี่ยพรรคประชาชนต้องได้เสียง250บวกบวกขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มั่นใจว่าจะได้ด้วยครับท่านคนเราก็ต้องมั่นใจนะครับท่านผู้ชมผมไปแข่งโอลิมปิกครับท่านมั่นใจไหมนะเนี่ยว่าจะชนะโอ้ยไม่มั่นใจเลยนะเนี่ยกูว่ากูแพ้แน่เลยว่ะผมแพ้แน่เลยไม่มั่นใจไปงานศพละจ้าเป็นไงเศร้าไหมอ๋อดีใจมากเลยนะเนี่ยได้อีกศพหนึ่งอะไรประมาณนี้มันก็ไม่น่าใช่หรือเปล่าไปงานแต่งเป็นไงบ้างจ้ามีความสุขหรือเปล่าโอ้ยโคตรเศร้าเลยนะเนี่ยแม่งเอ้ยต้องแต่งงานแล้วก็อยู่กับเมียเดี๋ยวอนาคตมันจะ ผมจะต้องแอบเงินแบบนั้นแบบนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมมันก็เป็นคำถามที่เหมือนกับบังคับตอบอยู่แล้วครับท่านเมื่อกี้นึกไม่ออกเลยว่าจะพูดเรื่องช่อเรื่องอะไรแล้ววันนี้อ๋อไปออกรายการกับคุณทอมเครือโสพลนะครับท่านผู้ชมเอ้ยเครือโสพลนะครับท่านไม่ใช่เครือโสพลพาณิชย์กลางรายการ PPTV หรือช่องไหนแล้ววะเนี่ยน่าจะเป็น PPTV เนี่ยตอนที่คุณอนุทินออกจากพรรคร่วมรัฐบาลมาแล้วมาเป็นฝ่ายค้านเฮ้ยผมก็ได้ทำการนัดให้นะเนี่ยในการไปกินข้าวกับรังสิมันต์โรมไอ้รัชนกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกใครอีกคนนึงจำไม่ได้หรือว่าจะมีแค่นี้ก็ไม่รู้นะครับท่านทุกอย่างมันจะไม่เกิดอะไรช่อพนิกาเหรอจ๊ะไม่จริงค่ะไม่จริงค่ะเรื่องนี้ยังไม่ยืนยันนะคะยังไม่ยืนยันอะไรประมาณนี้ไอ้ผมยืนยันให้เองนะเนี่ยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงสิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือการที่มากินข้าวกับพรรคนู้นพรรคนี้นะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แปลกเรื่องที่ผิดปกติอะไรประมาณนี้ช่อพนิกาเป็นอย่างไรบ้างจ้าถ้าเกิดรอบก่อนแบบเจออาจารย์เจตโทนวนิกนะครับท่านผู้ชมลูกครึ่งเอลวากาดอ ไม่ใช่ เอลซันวาดอร์ทำไมมันจำยากอย่างนี้วะเนี่ยโอ้ยไม่รู้ว่าเถียงขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมเจตพูดมาประโยคสองประโยคนะครับท่านอะไรประมาณที่ช่อพนิกาตอบกลับอย่างทันควันวันนั้นตอนทอมมาเหรอจ๊ะ หลิวตาลงก่อน มันเหมือนกับว่ามันไม่ปังปังนะครับท่านผู้ชมที่จริงควรจะปัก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 แบบนี้นะเนี่ยถ้าเกิดตามนิสัยช่อพนิกาอันนี้เหมือนกับลดตัวมองต่ำลงมาก่อนครับท่านอาจจะรู้สึกผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดอ่านภาษากายนะเนี่ย การที่ต้องโกหกแบบที่ไม่ค่อยเต็มใจนี่มันลำบากนะครับท่านผู้ชมหรือไม่อันนี้ก็ไม่รู้นะเนี่ยแต่เป็นครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมที่ช่อพนิการู้สึกว่าจะสะง่องนะครับท่านผู้ชม ไปไม่ค่อยถูกกันเลยทีเดียวยิ้มเฉือน ว่ะแต่ผมก็มองย้อนกลับไปนะครับท่านผู้ชมอันนี้นึกถึงหมอพรทิพย์อีกแล้วเว้ยเคยตอนสมัยพลเอกเปรมตายใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมได้มีการใส่ชุดดำอะไรสักอย่างหนึ่งไว้ทุกในสภาอะไรประมาณนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าช่อพนิกาแกก็ไปตัดเสื้อของแกมานะครับท่านผู้ชมเป็นสีขาวแล้วก็ไล่เฉดลงมาเป็นสีดำหรือว่าสีดำไล่เฉดลงมาเป็นสีขาวอะไรประมาณนี้มันก็ดูดีนะครับท่านผู้ชมสำหรับเสื้อนะเนี่ยส่วนอย่างอื่นโนคอมเมนต์ไปก่อนครับท่านหมอพรทิพย์เดือดนะเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้ทำไมแต่งตัวแบบนี้นะเนี่ยไม่ให้เกียรติเอ้ยไม่ใช่ไม่ให้เกียรติเหมือนกับว่าเป็นการอะไรวะไม่เศร้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมในการไว้ทุกพลเอกเปรมนะครับท่านและระหว่างที่ผมดูไปเหรอจ๊ะ โอ้โห แล้วถ้าเกิดช่อพนิกาทำทรงผมแบบหมอพรทิพย์นี้ใครจะโดนมากกว่ากันนะเนี่ยเฮ้ยทำไมจะว่าคนอื่นทำไมไม่ดูหัวกระบาลตัวเองก่อนอะไรประมาณนี้ชาวเน็ตพูดมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็สะเทือนใจอีกแล้วรักกันไว้ได้ไหมนะเนี่ยแล้วยังไงต่อจ๊ะเฮ้ยกูไม่น่าจะได้เลยว่ะเลยถอยกลับมาก่อนนะครับท่านผู้ชม ในขณะที่ช่อพรรณิกาครับท่านใส่เสื้อดำนะเนี่ยแล้วก็เขี่ยสีนะครับท่านผู้ชมไปเป็นสีดำลงไปข้างล่างอะไรประมาณนี้ดูไม่เหมาะสมครับท่านแต่บนหัวหมอพรทิพย์เหมาะสมนะครับท่านผู้ชมยังไม่เห็นใครออกมาวิพากษ์วิจารณ์ตอนนั้นเลยกูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้ครับท่านหลังจากเมื่อวานผมก็งงนะครับท่านผู้ชมมันจะมีหมอใหญ่อยู่คนหนึ่งครับท่านจบหมอมาก็ตั้งนานแล้วนะเนี่ยไม่ใช่หมอฝึกหัดกะโหลกกะลาปลากระป๋องนะครับท่านผู้ชมเสือกครับท่านเรื่องอะไรจ๊ะไปร้องไห้กลางศาลนะครับท่านผู้ชมผมก็มานั่งนึกถ้ากูจะร้องไห้นั้นเนี่ยมันต้องเกิดปรากฏการณ์แบบญาติใกล้ชิดอะไรนี่ตายหรือเปล่านะครับท่านผมก็อาจจะคิดเรื่องนี้ตอนแรกเฮ้ยสงสัยญาติผู้ใหญ่เขาตายนะเนี่ยหรือว่าจุดๆแม่มึงตายไปหรือเปล่าวะเสือกร้องไห้กลางศาลอ๋อเรื่องรักษาทักษิณอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมทักษิณก็ออกมางงครับท่านมันมีด้วยหรือว่าหมอแบบนี้รักษาคนหายแล้วก็ร้องไห้นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาแบบชาวบ้านคงแบบนี้มันมีด้วยหรือว่าเนี่ยหมออะไรวะเนี่ยอปีจังไรหรือเปล่ารักษาคนไข้หายมึงเสือกมาร้องไห้โฮกลางศาลนี่มึงว่างมากหรือไงเป็นอย่างไรต่อจ้าวันนี้ก็มีหมออีกแขนงหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เอ้าหมออามีลาวัฒน์เอามาลงอีกแล้วฟันธงคดีพลิก 100% นั่นเนี่ยมาทางโรงพยาบาลตำรวจเพราะข้อมูลจากคนเป็นหมอที่รักษาคนแรกในตอนนั้นบอกว่าอะไรจ้าหมอยืนยันสนั่นลั่นครับท่านทักษิณป่วยเส้นเอ็นจริง ทำผ่าเองกับมืออะไรประมาณนี้อันนี้เนชั่นส่งเข้าประกวด18กรกฎาคมนะครับท่านผู้ชม2วันที่แล้วแต่ถ้าเกิดสมมติสำหรับตัวผมนะครับท่านผู้ชมวันเดียวก็ไม่สมควรติดครับท่านเพราะโดนก่อกำเนิดในการยึดอำนาจไปนะครับท่านผู้ชมด้วยปลายกระบอกปืนอะไรประมาณนี้แต่กูก็ไม่ติดทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยเพราะอะไรจ๊ะมันติดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมจากไปด้วยวิธีพิเศษครับท่านกลับมานะเนี่ยกูต้องได้อภิสิทธิ์ด้วยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะมันก็ยังมีพวกหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมอีกหลายๆคนครับท่านเสรีพิสุทธิ์เงียบหายไปนะเนี่ยขณะที่ทักษิณลงจากชั้น14แล้วหมอวรงค์ก็เสือกแม่งขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่รู้หาหลุมลงได้ยังเอ้ยไม่ใช่หาทางลงได้หรือยังนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่ารอบหน้านะเนี่ยประชาชนทั้งหลายอย่าเพิ่งไปดูถูกหมอวรงค์สิบางคนฟันธงหมอวรงค์ยังไงก็สอบตกนะเนี่ยไม่ได้เข้าสภาส่วนผมล่ะจ๊ะเชื่อว่าสอบได้นะครับท่านได้มันก็มี2แบบอีกว่าลืมนึกได้เข้าสภากับสอบได้ที่ว่าเนี่ยคือได้แพ้นะครับท่านผู้ชมมี2อย่างได้แพ้ได้ชนะครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีฉะนั้นแอดไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้ครับท่านปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเวทมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชม100 กรัมครับท่าน150 บาทสแกน QR Code ตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชมวันนี้เอามาแล้วนะเนี่ยหาเจอแล้ว หรือว่าจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขนาดนี้ถ้าเรารับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบแถลงไขแถลงการไปก่อนสวัสดีครับท่าน